ไงเนี่ยไอ้เหี้ย
ขอเถอะขี้เกียจมากน้องพี่ปิดเถอะ
มึงต้องเอาให้มันตรงกับเนื้อเพลงด้วยดีชิบหายเออมึงไม่ตรง
ชิปหายดิชิปหมายพี่ก็มีอยู่แล้วไม่ใช่เหรอชิปอะเนี่ยในแป้นพิมพ์พี่ก็มีเนี่ย
หนึ่ง
ในแป้นพิมพ์ผมก็มีเนี่ยพี่หาเอาเนี่ยเนี่ยแป้นพิมพ์ผมอะ
เฮ้ย มามาเพลงมึงต้องร้องให้ได้เว้ยไอ้เหี้ยมึงต้องจำแล้วนำไปใช้พรุ่งนี้มึงมีสอบเพลงนี้ไงไอ้เหี้ยกูมาช่วยมึงติวเลยเนี่ย
อะไร ถูยโอ้โห ผมไม่สอบเพลงนี้พี่
เนอะ
คือยังไงผมอายุสิบสามแล้วพี่
ลองดูลองดู เฮ้ยสิบสามเออก็เนี่ยสิบสามมันก็เด็กเอ้ยเด็กดีเหมือนกันนั่นแหละ
ถูยเด็กเต้ยเด็กเกรียนพอพี่
อ่ะดีๆอ่ะลองดีๆหนึ่ง
คือที่เอ้ยไม่เอาพี่ขี้เกียจร้อง
สอง สาม อ่ะเร็วๆนะ อ่ะไอ้เหี้ยแม่งไปไหนแล้วนะ
เอ้ยให้นี่เปิดดีกว่า
ค่ะ
ใครเอาเอาแบบแรปได้ไหมเด็กแล้วเด็กดีอ่ะเอาแบบแรปแรปแรปอ่ะเออ เออเนี่ยเนี่ยเนี่ยเออพี่เอา
อ่ะเออสวัสดีครับลุงฟ้า
ลุงฟ้าเปิดกล้องหน่อยเร็ว
เอาขึ้นกล้องทำไมเอาขึ้นกล้องทำไมเนี่ย
เอ้ยลุงฟ้าเสียงออกดีกว่าผมว่าเสียงนั้นน่ารักกว่าจริงๆคือมันมันมันก็เหมือนผู้หญิงนั่นแหละ
เฮ้ยมาดูเฉยๆนะ
เปิดกล้อง
เฮ้ยนี่ค่ะ
เปิดกล้อง
เฮ้ยเอาจริงอ่ะ
เอาจริง
เออระวังสมาชิกหนีนะเว้ยเออ
จริง เปิดกล้อง
สมาชิกหนีนะอืม
เร็วเร็วเปิดกล้องเร็ว
ว่าไงว่าไงเปิดแล้วเปิดแล้ว
อ่ะ ไหนลองเอาไอ้นี่ออกไอ้ที่คุมอ่ะ
เออเอาที่ครูมอง
ไม่
ลองลองลอง
ไม่
มามาลอง
ลอง
ลองลองถอดเสียงออกดีกว่ามา
เฮ้ยอย่าเลยดีกว่า
เดี๋ยวผม อ่าถ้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 าเธอเออถอดเสียงออกปุ๊บผมมีอะไรจะให้ไม่ต้องปิดกล้องนะ แม่งผมแม่งแม่งข่าวอ่ะอันนี้ของอันนี้เธอเปิดคลิปหรือว่าเสียงจริงๆเธอเนี่ย ไหนไหนลอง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 ดิลองดิ
ไอ้ให้ถอดเสียงจริงอ่ะ
เออลองลองถอดจริงๆลอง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 ถอดเสียงดูไม่คือผมคายว่ามันเอ้ยมันเสียงจริงบอกว่า
ใครที่ฟังเสียงที่ฟังได้นะ
เฮ้ยก็จริงดิเสียงจริงเลยครับเสียง
เออ
โอ้โห
มันค้างมันค้าง
เฮ้ยเสียง
โอ
จริง้
ย
นะ
อะไรนะเราเราอ่ะ
เสียงจริงเนี่ยเสียงจริงเลย
ถ้า ถ้าไม่ได้เปิดคลิปลองหวัดดีครับเปียก
ฮะ
ลองลองพูดหวัดดีครับเปียก
สวัสดีครับเปียก
ไอ้เหี้ยของจริงไอ้ตัน
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาเอาที่คุมออกดิ
<laughs>
อ่า
เฮ้ยแล้วจะออกทำไมไม่เอาออกคือไอ้ที่มันใส่มาเนี่ยก็คือ ไม่ได้ใส่ยกทรงอืม
อ๋อ คือเดี๋ยวเห็นซิกแพคเหรอ
โห ปลอมเสียงปลอมไม่เนียน
ผมผม
ไหนลองออกนิดนึง
เออลองนิดนึงอ่ะมาเดี๋ยวผม
ก็ไหนลองออก
ไอ้กูเข้ามาทำไมเนี่ย
ผมมีเพลงอะไรจะให้พี่อ่ะผมมีเพลงอะไรจะให้พี่ลุงฟ้าอะ
เออเอาออกเนี่ย
อ่าทุกคนเงียบนะครับ
ลูกฟ้า
หนึ่ง
เอาเนี่ยผมให้ในลิงก์แล้วนะ
สอง สาม
ฝากตัวรับใช้นายเป่าหัวความทางเดินนา
เยี่ยว
ยิงแม่งเลยพี่
ส่งไป
โอ้โหเพลง
สู่ความตาย
เพลงสนุกมากไอ้สัสเอ้ย
มาซะเก่าเชียว
เอ้ยเดี๋ยวลุงฟ้าไปเปิด เอานี่ออกแป๊บนึง